สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังออมสินนะครับผม กับวันนี้บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาดู คุณแม่นะครับ เราต้องเรียกว่าคุณแม่ เพราะว่าตอนนี้น้องกำลัง ตั้งท้องนะครับกำลังตั้งท้องหก หกเดือนที่หกแล้วนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะครับว่าพี่ควานเขาทำอะไรอยู่ นี่ครับวันนี้เราพาพี่น้อง เอฟ ซี มาหา พังบัวขาวนะครับผมตอนนี้พี่ควานก็ กำลัง ทำความสะอาดอยู่นะครับอย่างขมักเขม้น <laughs> นี่นะครับ โอ้บัวขาว ตอนนี้พี่ควานก็กำลังทำความสะอาดอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆนะครับ อืม เดินดูบรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้
ใส่ดินทรายใส่ไข่อยู่
ยังเอาเตียงเอาเตียงมาไว้ตรงนี้บริเวณนะ
บ่
ฮะ
ไว้ฮอดแจ้ง
ดูนะครับดูนะครับบรรยากาศนะครับที่โรงช้างนะครับ ตอนแรกนะครับอ่าตอนแรก ที่พี่น้อง เอฟ ซี ถามกันเข้ามานะครับว่าเอ้า ทำไม บัวขาวตัวใหญ่ทำไมทำ ไอ้ทำโรงช้างเล็ก ก็ ทำตาม ไอ้นี่นะครับทำตามงบนะครับเพราะว่ามีงบแค่นี้นะครับผม อ่าแล้วก็ บัวขาวก็เป็นช้างที่นิสัยดีครับ ไม่เล่นเสาไม่ ไอ้พังเสานะครับดูขนาดพี่ควานเอารถ อ่าเอารถใสนะครับมาไว้ใกล้ๆก็เขาก็ไม่เล่นนะครับดูนะครับดูดูนี่
สว่างเลยเนาะ
นี่
สว่างเลยเตี้ยไว้สั่นมันฮอดกันเลยนี่
นี่นะครับดูเตียงนะครับนี่
มันต้องมั่งเลยดิ
เตียงก็เอาไว้เตียงก็เอาไว้ใกล้ๆน้องบัวขาวเลยนะครับแต่เขาไม่เล่นนะครับโอ้โห ถือว่าเป็นช้างที่นิสัยดีมากๆนะครับ นี้ก็โรงช้างที่ พี่ เอฟ ซี สนับสนุนนะครับ ทำให้นะครับ ตอนนั้นยังไม่ไม่ทราบว่าบัวขาวท้องนะครับ <laughs> พอทำเสร็จพอทำเสร็จก็ ได้รับข่าวดีต่อเนื่องเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่ควานสักหน่อยนะครับ วันนี้ นะครับไม่ได้มาหาเกนานแล้วนะครับ เกบอกว่าคิดถึงคิดถึง เอฟ ซี ก็เลยมาหา สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่ครับนี่เฮ็ดหยังอยู่นี่
เก็บความสะอาดแล้วครับนี่ปัดเก็บขยะเก็บหยังเอาไป ทิมแล้ว
อืม
ขยะไปทิม
วันมื้อนี้ได้ได้ไปได้ไปผูกข้างนอกบ่ครับ
บอก็ได้ไปผูกมือเว้นมือเลย
อืมวันนี้ไม่ได้เอาไปข้างนอกนะครับ เพราะว่า
เออมือเว้นเอาออกแน่บ่ออกแน่สินะ
อืมเพราะว่า
บอกเขางุนงิดแน่ก็เอาออกไป
ก็จะเอาน้องไปไป
ไปไปอาบน้ำ
เออไปอาบน้ำข้างนอกบ้างนะครับ
อาบน้ำวันวันเว้นวันอย่างนี้วันสองวันทีนึง
เพราะว่าคลายเครียดนะครับ เพราะว่าอยู่อยู่แต่ที่เดิมอย่างนี้มันมัน
คลายเครียด หงุดหงิด
กลัวเขาหงุดหงิดกลัวเขาเครียดนะครับ
แต่ตอนกลางคืนก็
ตอนตอนตอนคืนนี้ยุ่งหลายบ่ครับ
ยุงยุงยุง ยุงยุงหลายยุงหลายบ่บ่ค่อยได้นอนเหมือนกัน นอนบ่เต็มที่นะ
อืม
นอนอยู่แต่นอนบ่เต็มที่คือว่ายุงมันหลายแล้วมันก็รบกวนเนาะมันก็นอนบ่หลับดี
อืมเห็นครับ ขนาดของผมยังอู้หลายแห่งแต่ว่า
นอนบ่หลับ แต่ว่าสุมไฟให้ก็แค่บรรเทา
มันเท่าครับ
สุมสุมนี่ให้พอบรรเทา
ก็อยู่อยู่ใกล้ทุ่งนาด้วยครับ อยู่ใกล้ป่าหญ้าด้วยนะครับ ก็ยุงยุงจะเยอะ <laughs> ยุงจะเยอะเป็นพิเศษหน้าฝนนี่
อายาเยอะตรงนี้ หน้าฝนนำ
<laughs>
หน้าฝนนำก็ยุงมันหลายไปเลย
เดี๋ยวจะมาถามพี่ควานนะครับ ว่าว่ารู้ยังไงครับ ถึงถึงรู้ว่าน้องท้องนะครับ
ก็ที่ที่แรกก็ยังไม่
อ่า
ได้สังเกตมันดอกที่แรกก็ตั้งแต่ อยู่พัทยาเนาะตั้งแต่โควิดมา
ตั้งแต่ก่อนก่อนโควิดเนาะก่อนโควิด
เออก่อนก่อนก่อนโควิดก็เริ่มเริ่มแหละเริ่มโควิดแหละตอนเราจะกลับบ้านนี่แหละ
แล้วแล้วแล้วถามก่อนแล้วผสมผสมช่วงไหนครับ ผสม
ผสมช่วงเดือนไอ้มีนาตอนกลับบ้านมีนาประมาณต้นเดือนมีนา
ต้นเดือนมีนา
ต้นเดือนมีนามา
ต้นเดือนมีนาปุ๊บแล้วก็โควิดเข้ามาพอดีใช่ไหมครับ
โควิดก็มาพอดีเราผสมเสร็จเราก็ขนมาบ้านเลย
<laughs> มาบ้านเลย
เออหารถเอาขนมาบ้านเลย ก็ได้มาพักผ่อนยาวเลย
ยาวครับ
เออพักผ่อนยาวก็
อืม
ทีแรกก็ ยังไม่รู้ว่าเขา มีท้องนะนะ ทีแรกยังไม่รู้หรอกก็อยู่ตั้งหลายเดือน
ครับ อยู่เพิ่งเพิ่งมารู้เดือนที่แล้วนี่ใช่ใช่ไหมครับ
เพิ่งมารู้ได้ ยังไม่ถึงเดือนอะยังเพิ่งมารู้
<laughs>
ก็มันผิดสังเกตนมนมเขาผิดสังเกต
เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ
ดูผิดดูดูดูผิดสังเกตแล้วก็อาการของเขาก็จะหงุดหงิดกว่าเดิมหน่อยอาการของเขานะ
อาการอาการไม่ม่านเนอะ
อาการเหมือนคนท้องนะ
เออครับ
รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันนะ เหมือนคนเรานี่แหละ นมเขาก็จะเริ่มเริ่มมีเต้าขึ้นหน่อย
นี่นะครับสังเกตได้ชัดเจนเลยนะครับเออ
ตั้งแต่ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มแรกตั้งแต่ยังก่อนก่อนผสมนะนมยังไม่มีตอนตอนที่ยังไม่รู้
ตอนตอนตอนที่เอาง่ายๆครับ
ร้อย
ตอนที่เรากำลังไอตอนที่สร้างโรงช้าง น้อง
ยังไม่รู้ยังไม่มี
น้องก็ยังไม่นมน้องก็ยังไม่ขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ
ปกติปกติเหมือนเหมือนนมตัวผู้เลยพูดง่ายๆเอานมช้างตัวผู้เอาพูดพูดง่ายๆเลยแต่เราเราจะรู้ได้เร็วเอามา
เอาเอา เอาละเอา ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะครับผม
เบน เบนมา
ถ่าย
เอาเบ้นเนาะ
ถ่ายข้างหลังไม่เห็นครับผม
ดูข้างหน้าข้างนู้นเอา
ข้างหน้าข้างหน้าต้องดูข้างหน้านี่
ดูดูเอานี่
ให้พี่น้อง เอฟ
เอา
ซี ดูนะครับเพื่อเป็น
โอ้ยเอ็น
กรณีศึกษาเป็นกรณีความรู้นะครับผมเอา น้องอาจจะงุนงิดผมนะครับเพราะว่า
อย่างงุนงิดหน่อยตอนนี้มันมันมันไม่เหมือนตอนแรกนะตอนแรกๆก็นิ่ง
ครับไม่เหมือนตอนแรกๆ
นิ่งดีอยู่
จะสังเกตรู้เลยว่าเออ
แต่ระวังตัวหน่อย
ครับน้องน้องน้องมีครรภ์นะครับน้องก็ต้อง
ต้องระวังระวังตัวหน่อย
เหมือนคนเราแหละครับผมอืม
ต้องระวังตัวหน่อยดู
นี่สังเกตได้ชัดเลยครับ
มีเต้าเต้า
นี่เต้านมครับสังเกตได้ชัดเลยครับผม
มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหานี่สิงหาเนาะ
จากเดือน
สิงหาเนี่ยนี่
กันยาแล้ว
สิงหากันยา
เดือนนี้กันยา
กันยาเอาจากเดือน
มีนาเมษาพฤษภา
หนึ่งสอง เออจากเดือน เบิ่งเบิ่ง
พฤษภา มิถุนากรกฎา
อืม
สิงหากันยานี่เข้าเดือนที่เจ็ดนี่
กันยา กันยาเออเจ็ดแล้วเขาเดือนที่เจ็ดแล้วนะ
เข้าเดือนที่เจ็ดแล้วนะครับผม
เขาเดือนที่เจ็ด
เริ่มเริ่มชัดเจนแล้วนะครับ
เขาเดือนที่เจ็ดแล้ว เขาเดือนที่เจ็ดแต่ว่าก็เริ่มแล้วอายุเขาก็จะ ก็จะเข้า
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตีแรกก็สิบหกปีเนาะสิบหกปีตั้งแต่นั้นนี่ก็จะสิบเจ็ดแล้ว
เจ็ด
ครับย่างเข้าสิบเจ็ดปีแล้วนะ ย่างเข้าสิบเจ็ดปีแล้ว เพราะว่าสิบหกปีตั้งแต่เราอยู่นู่นแล้วเนาะแต่อยู่พัทยาแล้วก็สิบหกสิบหกเหมือนเดิมอยู่เนาะ <laughs> มันก็ไม่ไปไหนวะเนาะ
<laughs>
นี่ก็สิบเจ็ดแล้วแหละครับนี่ย่างเข้าสิบเจ็ดปีแล้วนี่
เจ็ด
ยังยังไม่ถึงแน่นอนห่รอกแต่ย่างเข้าสิบเจ็ดปีแล้ว
นี ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมเออ
ย่างเข้าสิบเจ็ดปีแล้ว เจ็ดปีแล้ว
แห่งบ้าน หมู่บ้านของเรานะครับ เป็นเป็นเชือกที่สองแล้วนะครับเออเชือกที่สองเชือกแรกก็เป็นคุณแม่วังทองนะครับที่คลอดน้องทรายทองไปแล้ว
เพราะมันจะติด
แล้วก็มาต่อที่พี่
เข้า
อืม ครับผมนี่ก็ ก็ถือว่าเป็นนะครับนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ อ่ามีช้าง นะครับตั้งท้องนะครับ ของบ้านเรานะครับผม ก็หวังว่าเชือกต่อไปคงเป็นน้องออมสินนะครับผม <laughs> นะครับ นี่
ยัง
ก็บัวขาวก็โชคดีสองชั้นครับผมนี่ชั้นแรกก็ มี พี เอฟ ซี ใจดีนะครับมาสร้างบ้านให้นะครับแล้วก็ผ่านมาไม่ถึงเดือน พี่ควานก็ รู้ว่าน้องตั้งท้องนะครับโอ้โห สุดยอดเลยครับผม
นี่ก็ต้อง
อืม
บำรุงเขาหน่อย ดูแลเขา
ช่วงนี้ได้กินกล้วยเนี่ยบ่ช่วงนี้
บอบอ ผมมีกล้วยเลย
<laughs> กล้วยกับแพง
กล้วยกับแพงก็ไม่มีเงินซื้อกล้วยหรอก
พี่
แพงเลย
เออเมื่อวานเมื่อวานก่อนก็ได้ไปกินกับ
เออไปกินแต่กินเมื่อนั่นแหละ
วันเกิดน้องโตโต้นะครับ
วันเกิดโตโต้
ครับนานๆก็จะได้กินของอร่อยๆของหวานๆนะครับ
นานจะได้กิน อันนี้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอเลย กล้วยอ้อยพวกนี้นะ นาน กว่าจะได้กินนะ ช่วงนี้ไม่มีตังค์ซื้อให้เลย
ตอนนี้ก็ ช่วงนี้ก็ต้องอัดอัดอัดหญ้าอัดอาหารให้น้องเต็มที่ครับ
ครับ อันนี้มีแต่หญ้ากับไอ้นี่แหละที่เห็นเลยหญ้าอย่างเดียว
บำรุงน้องเต็มที่นะครับช่วงนี้พี่ควานนะครับ
หญ้าสับปะรดอะไรพวกนี้ ก็ได้กิน
แต่ว่าน้องเป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ ยอมรับเลยครับเชือกนี้ครับ เพราะว่าไม่ทำเสาไม่ถูเสาไม่อะไรเลยครับ ผมนี่ ดูนะครับ จะยืนอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆแต่พี่ควานก็ พี่ควานก็จะพาไปเดิน อ่า ออกกำลังกายบ้างนะครับ ก็ไปลงน้ำบ้างไปอาบน้ำบ้างนะครับ อ่า ถือว่า ดูแลดีครับแกเลี้ยงช้างดีมาก ดูแลดีมากๆครับ สังเกตได้จากลักษณะรูปร่างของช้างนะครับอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับ ผม อืม อ่าพี่ควันพี่ควัน พี่ควัน ไอ้เกาอะไรถึง เอฟ ซี ไหมสักนิดหน่อยไหม อ่าขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ที่ให้ความเมตตาแล้วก็สนับสนุนน้องบัวขาวมาตลอดครับผม
นี่ครับผม
ขอบคุณมากนะ
อ่าสวัสดีจ้าก่อนนะบัวขาวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าสวยเลย จ้าได้เลยบนสูงเออ
ว้า
สูง จ้าได้เลย สูง ไม่มีกล้วยให้กินเลย
ไม่มีกล้วยดิไม่มีกล้วยดิวันนี้มาตัวเปล่าครับไม่มีกล้วย
ถ้ามีกล้วยแล้วถ้ามีกล้วยแล้วจะทำเร็วหน่อย
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ไม่มีกล้วยขี้เกียจ
อืม
เออขี้เกียจ
ครับก็ฝากมี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
เออ
สู้ภัยโควิดครั้งนี้ไปด้วยกันครับผม <laughs> สำหรับวันนี้ควานไก่เขา ลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม บัวขาวสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเร็วสวัสดีครับโอ้ย
สวัสดีจ้าสวย ครับ
ครับ